เป็นเรื่องราวดีๆนะครับของคนคนนี้อย่างน้องป๊ายปายโอริโอ้นะครับที่ล่าสุดก็ได้ขึ้นโพเดียมสมใจแล้วจ้า
ค่ะ อืม เย้ดีใจน้องด้วยหรอก
หลังน้องป๊ายปายนะครับได้เข้าทีมนะครับร่วมรายการ RAAT นะครับ Thailand นะครับ Endurance นะครับ Championship 2025 การแข่งขันนะครับรถยนต์นะครับทางเรียบมาราธอนชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทานนะครับประจำปี
ค่ะ
2568 สนามที่ 2 แล้วก็ 3 นะครับณสนามช้าง International นะครับเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
โดย Toyota นะครับ Gazoo Racing Thailand นะครับทีมหมายเลข 89 ประกอบด้วยนะครับน้องป๊ายปายนะครับนี่เลยแล้วก็มีคุณกิติยานะครับแล้วก็มีคุณสิภาพรนะครับ
สิริภากร
สิริภากรนะครับทำผลงานในรุ่น Super NC นะ NZ
NZ
Lady Super NZ Lady นะครับได้ดีมากแต้ว
Lady ค่ะ
คว้าอันดับที่1นะครับขึ้นโพเดียมไปแบบสวยงาม
เลิ ศ เก่งมากดีมทีมมากทีมนี้
เรียกว่าจริงเป็นทีมที่บอกว่าทีมเวิร์กด้วยนะและที่สำคัญนะวันนี้ที่รอคอยคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็น้องปายนะครับก็ได้ลงภาพสุดภูมิใจนะครับได้ขึ้นโพเดียม แล้วก็ถือถ้วยรางวัลนะครับลงใน Facebook พร้อมเขียนข้อความว่า win หนึ่งคุณผู้ชม
นี่เพราะเขาได้ที่หนึ่งไง
ได้ที่หนึ่งไปแล้วดีใจด้วย
ค่ะ
เชื่อว่าแฟนคลับก็แสดงความยินดีนะครับ เราก็แสดงความยินดีกับน้องป๊ายปายด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับ เพื่อนคู่ซี้คนสำคัญนะครับ อย่างน้องนุกธนดลนะครับ ก็ตามมาชื่นชม โดยคอมเมนต์ว่าสุดแจ๋วสะแดวแห้วยินดีด้วยครับ
นี่
แน่นอนเวลาเพื่อนประสบความสำเร็จใช่ไหมก็ต้องมา support กันร่วมแสดงความยินดีนะ
ค่ะ
นี่เป็นภาพบางส่วนนะครับกับการแข่งขันนะนี่คือการขึ้นโพเดียมน่ารัก
นี่ใช่แล้วคือน่ารักมากแบบว่าพิธีกรบอกอ่ะนำทีมโดยใครดีทีมนี้ก็มาปุ๊บน้องปายแล้วก็แบบพากันเต้นมาพร้อมกันเลย3คน
นี่ นี
เอ่
น่ารักมากเลยเราเชื่อว่า
อประวัติ มันเป็น challenge ที่กำลังฮิตกันใน TikTok ใช่ปะเตย
คุณควนาวินใช่ไหม
เออใช่ก็แบบน่ารักมากคือแบบ
น่ารักมาก
happy เลยเขาได้ที่หนึ่งคือทำผลงาน ได้แบบยอดเยี่ยมเนาะด้วยความที่เป็นการแข่งรถแบบมาราธอนมันก็ต้องเป็นแบบ พอหนูแข่งรอบเสร็จก็ตามด้วยแม่เราคือทีมเดียวกันอะไรอย่างงี้นี่สามารถทำผลงานใช่มันคือทีมเวิร์กจ่ริงๆแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยแล้วจะบอกว่าเป็นลุคใหม่ของน้องป๊ายปายผมแดงดีมาก
ทีมเวิร์กใช ครับ
คือคุยกับน้องทีบอกอุ้ยลุคนี้น้องดีมากเลยอะแบบผมสีแดงแล้วคือมันเข้ากับน้องมากดูเท่สุดๆเลยโอ้โหเก่งด้วย
แน่นอนว่าแต้วเราเชื่อว่าแฟนคลับนะครับก็ใจฟูนะที่เห็นความน่ารักแล้วก็ความสำเร็จของน้องนะครับพร้อมจะ
ค่ะ
support กันเสมอนะแล้วก็ไม่รู้ว่านะแน่นอนน้องนุกของเราไม่รู้จะให้ของขวัญอะไรหรือเปล่าให้อยู่แล้วแหละ
เออ
เราก็อยากรู้ว่า
แอบลุ้นนะ
ให้เป็นอะไรนะเดี๋ยวรอติดตามมันได้เดี๋ยวเจอทั้งคู่เดี๋ยวต้องไปเซิร์ฟกันหน่อยว่าให้อะไรเป็นของขวัญ
เออ เออเราต้อง ไปยับยับหรอกว่าเนี่ยตอนนี้น้องปายเก่งมากเลยนะสามารถขึ้นโพเดียมได้แล้วหรอกนี่เป็นแบบ dream team สุดๆมีไหมมีของขวัญต้องก็ แอบกระซิบน้องว่ามีไหมมีไหมอะไรอย่างงี้
ใช่ต้องตบรางวัลด่วนนะ
นั่นสิไม่งั้นต้องให้ขอให้แฟนๆเข้าไปแบบแอบถามแทนเราแล้วกันเพราะว่าแฟนๆที่แบบไปดูคอนเสิร์ตน้องนุกน้องปายเนาะเวลาที่น้องมีตามสถานที่ต่างๆก็ไปแอบกระซิบถามแล้วมาบอกเราด้วยนะ
ใช
แอบอยากรู้เห่มือนกันว่าเอ๊ะเขาจะมีของขวัญอะไรให้เพื่อนคนนี้หรือเปล่านะ
ใช่อีกหนึ่งความสำเร็จของน้องป๊ายปายนะครับยังไงก็ทางดารี่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องป๊ายปายด้วยนะทุกๆผลงานของน้องก็อย่างบอกไปว่าประสบความสำเร็จนะงานเพลงงานภาพยนตร์งานซีรีส์แล้วก็นี่เลยอีกหนึ่งความสำเร็จของน้องนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ใช่ อืม ใช่ค่ะเก่งมากๆเลยเชื่อว่าแฟนคลับคือภูมิใจสุดๆโอ้โห happy กันแน่นอนเพราะน้องของเราเก่งเท่ไม่พอแล้วยังขึ้นโพเดียมเรียบร้อยใช่เก่งสุดๆไปเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูผลงานต่อไปของน้องกันนะคะ
ขึ้นโพเดียมแล้ว แล้วก็ที่หนึ่งด้วยนะ